แพ้แล้วเพราะว่าคำยายเสริมคือ
ไปไหน
ให้เป็นบ้า ตายแล้วเหรอ อ่านออกไหมนี่คำนี้ของผม
อืม
คำนี้ของยาย
อืม
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเกมถ้าสมมุติ เราไปรักคนคนหนึ่งแล้วเขาไม่รักตอบเราทำไงดีอ่ะ
เขาไม่รักตอบโลกก็โลกก็ยังไปรักเขาเลยเดี๋ยวก้าวถ้าไปไหนไหนอันรับป่าใด
อ่าแพ้แล้ว แม่เสริมพูดว่าอะไรเมื่อกี้
ถ้าไปไหนไหนอันรับป่าใด
<laughs> แล้วคำยายเสริมคือ
โอ้ โอ้
พร้อมแล้วเริ่ม
ทำงานว่างนี่อัน โชว์ไว้เอาไหมอันนี้
ไหว แพ้แล้วเหรอเก่งมาก ตอนแรกนึกว่าคำว่าสู้ เห็นทำหน้านิ่งๆอ่ะเล่นเป็นแล้วนะ อ่ะพร้อมเริ่ม
ที่คนเราและนี่ที่มันเจียว มันเป็นคนปันผือสักทีอ่ะที่เตียวหมูโห่รายมั่งเตียวร่างยาวมั่งไรมั่งมันเป็นคนปันผือ
เป็นคนไม่ดี
จิตใจมันปันผือมั่งไหม
จิตใจมันไม่ปกติ
อ่ามันไม่ปกติแล้วมัน ให้ไปให้ให้ไปปันผือไป
ให้เป็นบ้า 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 ตายแล้วเหรอ อยากเล่นอีกไหม
อืมเอาระคิดก็เล่นได้ไปเล่นดับกินข้าว
อ่า
หนังเล่นกลางคืนว่างๆตั้งใจเลยมันไม่โรไม่ไร
เริ่ม
งานนี้ที่ก้าวตั้มนี้ก้าวจบว่า จบอีกตั้มเรื่อยๆจบที่ เปลี่ยนแปลงไปว่าปั้นปลือ
ชอบชอบ
เปลี่ยนแปลงหรือว่า
ชอบ ชอบทำไปเรื่อย
หรือว่าไอ้จบเปลี่ยนแปลงไปปนนั่นปนนี่
ๆไม่ไม่ชอบไม่ชอบ
ไม่ชอบเปลี่ยนแปลง
อืมชอบไปเรื่อยๆ
ชอบไปเรื่อยๆ
เออ
เปลี่ยนแปลงไม่ชอบ
ไม่ชอบ แม่เสริมแล้วพอแก่ๆตัวแล้วอยากไปไหนบ้างไหม
นี่ไปเที่ยวก็ไม่ไหวก็ชอบอยู่บ้านบ่ายๆ
เออ แล้วเวลาพอแม่เสริมไม่อยู่อะพ่อแก้วเขาชอบถามว่าชอบถามคนอื่นว่ายังไง
ชอบถามว่าไม่ต้องไปไหน
แพ้แล้วเพราะว่าคำยายเสริมคือ
ไปไหน
แต่เขาว่าเปลี่ยนจริงนะ เพราะยายพูดเดี๋ยวก็ชอบเปลี่ยนไหมเปลี่ยนแปลงไหมเปลี่ยนแปลงไหม เราไปเล่นกันดูนะครับ ทุกคนจะได้แบบฝึกสมองแล้วก็ให้ผู้สูงวัยเขาแบบลองได้พูดด้วย
อืม ได้ ได้ ได้ได้คุกเรามองว่าเออเราก็เข้าใจของคนนี้
อืม <laughs> แต่ว่ามันอาจจะอธิบายยากหน่อยก่อนเริ่มเกมนะครับให้เขาเข้าใจ
อืม แรก แรกแรกกันมันไม่ใครรู้เรื่องก่อนเลย
เออต้องลองเล่นลองเล่น
ก็ ก็คอยทำไปทำไปก็มันก็รู้เรื่อง
อ่ะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับตายายสอนหลานด้วยนะนะนะ
ไปแล้วครับ บ๊ายบาย